สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ รอบนี้ตัวนี้เนี่ยใครที่เคยดูมางวดที่แล้วอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ใช้ต่อเดินต่อจากงวดที่แล้วนะคะ เป็นชุดเลขเด่นบล.เป็นเลขเด่นบนล่างนะคะ เข้าต่อเนื่องถ้านับจากงวดที่แล้วแล้วเนี่ย8 งวดนะคะ เดินดีมาก โดยสูตรที่ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยคูณด้วย2นะคะ บวกด้วย4เริ่มคำนวณวันที่6 กรกฎาคมนะคะ จนไล่เรียงมาถึงวันที่30ก็ตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยนะคะสำหรับสูตรนี้เดินดีมาก สูตรจะอยู่ด้านบน ใครที่จำสูตรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทวนสูตรให้เรื่อยๆ ส่วนใครที่อยากจดจดเลยนะคะ ได้สูตรแล้วมาเริ่มคำนวณกันนะคะ ใช้หลักหมื่น ก็คือเลข 2 หลัก 10 คือเลข 9 หลักหน่วยคูณด้วย2นะคะ 5 คูณ 2 เป็น 10 บวกด้วย 4 2 บวกด้วย 9 เท่ากับ 11 11 บวก 0 ได้ 11 11 บวก 4 ได้ 15 ตัวแรกนะคะได้เลข 5 สูตรงวดวันที่ 9 9959 นะคะ ก็รอบนี้เนี่ยไปที่หลัก 10 งวดต่อมานะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 8 บวกด้วยหลัก 10 คือเลข 5 หลักหน่วยคูณ 2 9 2 เป็น 18 บวกด้วย 4 8 บวก 5 ได้ 13 3 บวกกับ 8 ได้ 11 11 บวกกับ 4 ได้ 15 ผลวันที่ 13 ออกเป็น 6 5 4 3 นะคะ ไปตกที่หลักร้อยนะเลข 5 เพราะว่าหลักร้อยรอบนี้เป็นเลข 5 นะคะ ต่อไป ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลัก 10 หลักหน่วยคูณ 2 บวกด้วย 4 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 6 เป็น 16 6 บวก 4 เป็น 10 ได้เลข 0 นะคะสูตรหายไปแล้ว งวดวันที่ 16 จะเห็นว่า ผลเนี่ยออกเป็น 0 1 8 7 นะคะ ไปที่หลัก พันรอบนี้ งวดต่อไปนะคะ วันที่ 16 หลักหมื่นคือเลข 1 บวกด้วยหลัก 10 หลักหน่วยคูณ 2 นะคะ 7 2 เป็น 14 บวกด้วย 4 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 3 บวก 4 เป็น 7 เลข 7 เป็นเลข 7 นะคะ วันที่ 20 ออกเป็น 7 4 3 8 โยงเลยนะคะ วันที่ 20 เนี่ยเข้าที่หลักพันนะ ตัวต่อไป หลักหมื่นรอบนี้คือเลข 7 หลัก 10 คือเลข 3 หลักหน่วยคูณ 2 บวกด้วย 4 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 6 เป็น 16 6 บวก 4 เป็น 10 นะคะ ใช้เลข 0 วันที่ 22 ผลออกเป็น 7 8 0 8 ตกที่หลัก 10 รอบนี้นะคะ ตัวต่อไป หลักหมื่น หลัก 10 หลักหน่วยคูณ 2 นะคะ 8 คูณ 2 เป็น 16 บวกด้วย 4 7 บวก 6 เป็น 13 3 บวก 4 เป็น 7 นะ ขยับ ได้เลข 7 นะคะ วันที่ 23 ออกเป็น 7 6 7 4 ไปตกที่หลักพันแล้วก็หลัก 10 นะคะ เพราะว่า 7 ซ้ำกัน วันที่ 23 หลักหมื่นคือ 7 หลัก 10 คือ 7 หลักหน่วยคูณ 2 4 2 8 บวกด้วย 4 คงที่นะคะ 7 บวก 7 ได้ 14 4 บวก 8 ได้ 12 2 บวก 4 ได้ 6 วันที่ 27 ตัวนี้เลย 6 2 9 4 ไปอยู่ที่หลักพันนะคะ รอบนี้ ต่อไปนะคะ เราใช้หลักหมื่นก็คือเลข 9 บวกที่หลัก10ก็คือเลข9แล้วก็หลักหน่วยคูณ2บวกด้วย4 9บวก9เป็น18 8บวก8เป็น16 6บวก4เป็น10วันที่30ออกเป็น6606ตรงที่หลัก0นะคะตรงที่หลัก10เราจะบอกว่าอย่างงวดที่แล้วเนี่ยเคยบอกแล้วนะว่าสูตรนี้ถ้าเกิดใครที่ตามงวดที่แล้วหรือก็ใครอยากดูย้อนหลังนะคะไปกดดูที่คลิปนี้นะคะจะชี้ชัดว่าผลที่ได้เนี่ยมักจะไปตรงเลขไหนเดี๋ยวคำนวณงวดวันที่30เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวย้อนดูแล้วก็สรุปให้อีกทีหนึ่งว่าผลของสูตรนี้เนี่ยมักจะไปตกที่หลักอะไรนะคะแล้วก็งวดที่แล้วก็บอกแล้วเนาะแล้วมันก็ออกตรงนี้จริงๆงวดนี้นะคะ30หลักหมื่นก็คือเลข5หลัก10หลักหน่วยคูณ2นะคะ6 2เป็น12บวกด้วย4 5บวก2เป็น7นะคะ7บวกกับ4เป็น11ได้ตัวเลข1ออกมานะคะสำหรับ8งวดทีนี้ที่พูดค้างไว้เมื่อสักครู่นะคะสูตรนี้ถ้าใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปหรือใครที่ดูเมื่องวดที่แล้วไปแล้วจะเห็นว่างวดแรกตกที่หลัก10งวดที่2ไปที่หลักร้อยนะคะพองวดที่3ไปที่หลักพันงวดที่4ไปที่หลักพันงวดที่5ตกที่หลัก10งวดที่6ตกที่หลักพันกับหลัก10งวดที่7ตกที่หลักพันนะคะงวดที่8ตกที่หลัก10จะเห็นว่ามีงวดเดียวเท่านั้นที่ไปตกที่หลักร้อยก็คืองวดวันที่9คำนวณแล้วตกงวดที่13นะคะคำนวณแล้วไปตกหลักร้อยมีอยู่แค่งวดเดียวที่เหลือเนี่ยมักจะไปตกที่หลักพันนะคะมักจะไปตกที่หลักพันกับหลักสิบอย่างงวดที่แล้วที่เราชี้ชัดว่าให้เน้นที่หลักพันกับหลักสิบแล้วมันก็ไปออกที่หลักสิบจริงๆนะคะสำหรับเลข0ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะคะก็ประมาณการได้ว่าน่าจะไปตกที่หลักพันหรือไม่ก็หลักสิบนะคะเพราะว่าสูตรเดินมาที่หลักพันกับหลักสิบเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาไม่ดูหลักนะคะก็เป็นเลขวิ่งบนล่างนะคะตามสูตรตามชื่อสูตรเลยนะก็ฝากไว้1สูตรนะคะเดินดี8งวดย้อนหลังนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ